สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยากกิน ต้มยำกุ้งนมสดนะจ๊ะเราไปได้กุ้งมาตัวใหญ่มากนะคะ ขั้นตอนก็สูตรใครสูตรมันจ้าของเราจะแกะกุ้งแล้วก็ลวกก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเอาไปต้มตอนที่เราทำต้มยำนะคะกลัวมันจะหดเกินไปไม่อร่อย ลวกไปเลยค่ะ ลวกทีละสองตัว ไปเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชม ไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะหัวที่เหลือนะคะ หยิบลงไปเยอะๆค่ะอ๋อยังไม่ถึงหัวนะคะยังเป็นตัวอยู่เลย มาค่ะถึงหัวแล้วจริงๆลวกนะคะไม่ต้องนานนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มอีกทีตอนที่เราปรุงเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ลวกหัวไปก่อนค่ะทุกคน ไปจ้ายาวไปจ้าทุกคน เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเตรียมเครื่องให้เสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะไป ค้างหม้อเลยนะจ๊ะอันนี้คือเราลวกเสร็จแล้วนะจ๊ะทีนี้เราก็จะมา ปรุงต้มยำกันนะคะทุกคนนี่เลยน้ำร้อนเติมใส่มะขามเปียกลงไปนิดนึงนะคะเพราะว่าเราจะนำมาปรุงนะคะ อ่ะต่อไปค่ะ เราจะเอาเครื่องเคียงที่เราเตรียมไว้นะคะ หั่นๆสับๆไปเลยค่ะตามใจชอบไม่ต้องสวยงามนะคะเน้นอร่อยแย่ ผงชูรสนัวๆใส่ลงไป ไม่พอนะคะ น้ำปลาจ้าหยอดลงไป เยอะๆเลยค่ะ ต่อไปอ่าน้ำมะขามเปียกเติมลงไปค่ะเติมลงไปอีก เยอะๆเลยค่ะจะได้อร่อย ตามด้วยพริกเผาค่ะทุกคน ใส่ลงไปอู้ว้าวสีสวยน่าทานมาก น่าจ้า นี่จ้ะที่เด็ดของเรานมสดใส่ลงไปเยอะๆใส่ให้หม้อก็ตายไปครั้งหนึ่งเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็ทิ้งสักพักหนึ่งให้หม้อเริ่มเดือดเอากุ้งลงไปค่ะ สูตรใครสูตรมันนะคะเราจะไม่ว่ากันนะคะไอ้ นี่จ้ะตามนี้เลยใส่ลงไปแล้วเราก็จะต้มสักพักหนึ่งนะคะ ให้กุ้งเราสุกดีนะคะ เราจะไม่ต้มก่อนเอาไม่ใช่สิเราจะไม่ต้มตอนปรุงเพราะว่ามันจะสุกเกินไปบีบมะนาวลงไปค่ะทุกคน ผักใส่ลงไปค่ะพริกสดไม่ต้องค่ะเราใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินไปเดี๋ยวเราจะกินไม่ได้ คนๆค่ะ หน้าตาอาจจะดูไม่ดี แต่ความอร่อยรับรองว่าแซ่บ แซ่บกว่าต้มยำก็คุณทำนี่แหละจ้ะไอ้ น่ากินมากฟุดๆไปเลยจ้า